หลักสูตรที่ 2 คือการสื่อสาร เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราต้องสื่อสาร ก็เพราะเราต้องการได้รับ หรือได้ให้อะไรบางอย่างกับคู่สนทนา หรือแม้กระทั่งเราอยากให้คู่สนทนาตอบสนองในสิ่งที่เราต้องการ การสื่อสารต้องให้ได้ผลลัพธ์หลักๆ 3 ข้อ ข้อที่ 1 คือสื่อสารเพื่อให้เข้าใจตรงกัน แล้วก็ให้เกิดการลงมือทำ ข้อที่ 2 คือสื่อสารเพื่อให้คู่สนทนาเนี่ยได้มีความคิดหรือได้เสริมสร้างความมั่นใจ ข้อที่ 3 คือการสื่อสารเพื่อให้คู่สนทนาเนี่ยมีพลังใจ มีแรงบันดาลใจ นั่นถือเป็นการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ในหลักสูตรนี้ท่านจะได้วิธีสื่อสาร ได้เทคนิคสื่อสาร ได้กระบวนการสื่อสาร และได้ฝึกการสื่อสาร ดังนั้นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ดังใจ มาฝึกการสื่อสารที่ work ร่วมกันนะคะ